Ln คืออะไรครับ มาทำความเข้าใจกันใน 2 นาทีครับ มาต้นครับ ถ้าเราเรียนบทลอการิทึมเนี่ย เราต้องเห็นไอ้สัญลักษณ์นี้แน่นอนนะครับ ln x ln คืออะไรครับ อย่างเช่น ln x คืออะไร ln x จริงๆแล้วมันก็คือ log x ฐาน e นั่นเองนุ่นครับ ซึ่ง e เนี่ยมันก็อารมณ์เป็นค่าคงที่คล้ายๆค่าพายอ่ะ มันจะมีค่าประมาณ 2.71828 จริงๆ มันมีประวัติเกี่ยวกับค่า e แล้วกันเนาะ ให้เราไปหาข้อมูลในอากูแล้วกัน แต่อันนี้เอามาใช้ในบทลอการิทึมเลยดีกว่านะครับ ถ้างั้นจำไว้เนี่ยครับว่า ln x ก็คือ log x ฐาน e เขาเรียกว่าลอการิทึมธรรมชาติ โอเคไหมย้ำนะครับ ln x คือ log x ฐาน e ฉะนั้นทุกคนครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะหา ln e มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับ พี่ขออธิบายแบบละเอียด ln ก็คือ log x ฐาน e ฉะนั้น ln e ก็จะกลายเป็น log e ฐาน e ซึ่งคุณสมบัติของ log ถ้าเลขหลัง log กับเลขฐานเหมือนกันจะได้ 1 แสดงว่า ln e มีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็น 1 โอเคปะ ln 1อ่ะทุกคนครับ ln ก็คือ log x ฐาน e เหมือนกัน อย่างในที่นี้เป็น ln 1 ก็กลายเป็น log 1 ฐาน e ทีนี้ไม่ว่าฐานจะเป็นอะไร ถ้าเลขหลัง log เป็น 1 ก็ย่อมได้อะไรครับ ได้ 0 แสดงว่า ln 1 ได้ 0 เหมือนกับ log ฐานอื่นทั่วไปใช่ไหมครับ อันนี้ล่ะ e กำลัง ln a อ่ะอย่าลืมนะครับว่า ln a คือ log a ฐาน e ฉะนั้น e กำลัง ln a ก็จะกลายเป็น log a ฐาน e เป็นเลขชี้กำลังของ e เนาะทุกคนสังเกตดิสมบัติของ log ตัวฐาน log นะครับกับตัวฐานของเลขยกกำลังเหมือนกันจะยุบได้ a ทันที โอเคไหมงั้น e กำลัง ln a ก็ยุบได้ a สุดท้ายทุกคนครับ ln a กำลัง n เหมือนกันครับ ln ก็คือ log x ฐาน e อ่ะทุกคน ถูกไหมเราก็ตบ n มาไว้ข้างหน้าได้ก็จะกลายเป็น n คูณด้วย ln a จบแล้วแค่นี้ยากไหมไม่ยากใช่ไหมครับ ฝึกฝนและนำไปใช้นะครับแล้วในข้อสอบ A level ปีหลังๆเนี่ยเริ่มออกนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามพี่ด้วยนะครับ อยากให้พี่สอนเรื่องอะไร พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ